ไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป safe zone อีกเป็นคลิปที่สองนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้มั่นใจว่าแท็กซี่คันนี้นะครับใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการทำความสะอาดหรือฉีดตลอดเวลาเลยนะครับ ในรถคันนี้นะครับ หนึ่งลิตรนี่นะครับ ก็ใช้ หนึ่งวันครับ หนึ่งวันต่อ หนึ่งลิตรนะครับ ราคาก็ แปดสิบบาทนะครับ สาเหตุที่เรามาทำคลิปที่สอง ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมมั่นใจได้บอกต่อว่ารถแท็กซี่สาธารณะบางคันหรือคันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็น safe zone จริงๆนะครับ ก็คือปลอดภัยจริงๆนะครับ เราก็จะจะฉีด สาม step คือ step หลังจากที่เราจอดพักรถ ไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำ กินข้าวกลางวันเช้าอะไรก็แล้วแต่ก็อันนั้นจะฉีดเยอะเลยนะครับ step ที่สองคือหลังจากผู้โดยสารลงนะครับ step ที่สามของเราก็จะฉีดเงินทุกครั้งนะครับ ฉีดมือคนขับ ฉีดเงินนะครับ การทำคลิปที่สองนี้ก็ไม่ได้มาทำโฆษณาให้บริษัทนะครับ เนี่ยก็คือจะโฆษณาให้กับแท็กซี่คันนี้เนี่ยแหละครับว่าปลอดภัยนะครับ ให้ท่านผู้ชมบอกต่อว่าถ้าจะเดินทางไปไหนยังกลัวเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อ ก็สามารถที่จะเลือกใช้บริการแท็กซี่คันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งนามบัตรไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม ขอขอขอบคุณท่านที่กดติดตาม ขอขอบคุณท่านที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะ อยากให้รายช่องของเราไปทำเกี่ยวกับรายการไหนแบบไหนอะไรยังไง หรือจะติชมตรงไหนก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บ่แม่นขอทานหนูบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำตาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่าคันบ่เคยฮักกันเลย